สวัสดีครับ part นี้ก็เป็น part ที่สามนะครับ หลังจากที่ผมได้พูดถึงวิธีการสมัคร แล้วก็วิธีการสมัคร เอ็ม เอ็ม Global แล้วก็กระเป๋า Bitcoin ไปเรียบร้อยแล้ว part นี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกันกับ กฎและระเบียบการก่อนที่เราจะเริ่มกด พี เอช กันครับ <coughs> เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเข้มงวดจริงๆ แล้วก็ <coughs> การปลดหรือว่าการแก้สถานะที่คุณถูกเมื่อคุณ ละเมิดกฎที่เขาตั้งเอาไว้อะ ใช้เวลา นานมากครับ ใช้เวลาล่าสุดก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือน อ่ะเริ่มกันเลยครับ กฎข้อแรกนะครับ ก็คือห้ามทำหลายบัญชี no create multiple account หมายความว่า หนึ่ง คน หนึ่ง account ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อแรก แต่ ในข้อนี้มันก็จะเชื่อเชื่อมโยงไปกันกับข้อ สอง ด้วย ข้อ สอง ก็คือ อย่าทำอย่าล็อกอินให้ให้คนอื่น ต่อให้ได้รับอนุญาตก็ตาม มันก็เข้าไปอยู่รวมใน multiple account ก็คือคุณล็อกอินหลายรหัสในเครื่องเดียว หรือว่าใน ไอ พี เดียว ที่นี่เขาจะใช้เช็คจาก ไอ พี อินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เขาโอนเข้ามาแต่ทางทางที่ดีสุดทำแค่ account เดียวครับ ต่อมาข้ามมาที่ข้อที่ สาม เลย ข้อที่ สาม มันคืออย่าเปลี่ยนกระเป๋าบิตคอยน์ อันนี้หมายความว่า เมื่อ ตอนที่เรา add เข้าไปใน Account แล้วครับ เราก็ต้อง ถ้าสมมติว่าเราใส่ข้อมูลผิดพลาด หรือว่า ใส่อะไรผิดก็ตาม ให้ใช้วิธี add เพิ่มเอา แต่อย่าลบ หรือว่าแก้ไขกระเป๋าบิตคอยน์ใน ใน เอ็ม เอ็ม Global เด็ดขาดครับ ข้อที่ สี่ ก็คือ ข้อเดียวกันกับ multiple account นั่นแหละครับ ก็คืออย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะล็อกอิน เพราะว่าบางครั้งที่สาธารณะอาจจะมีคนล็อกอิน เอ็ม เอ็ม Global เข้าไป แล้วเราเข้าไปล็อกอินพอดีกันกับเขา จะทำให้ทาง ระบบเขาคิดว่าคุณเล่นหลายรหัสได้ครับ ข้อที่ ห้า ครับ มันก็คือการใช้เงินที่เหลือใช้เท่านั้น อันนี้ก็เลือก ว่าด้วย ความเสี่ยงต่างๆของ ระบบพวกนี้เนื่องจากว่าเขาบริหารจากการที่ พี เอช เข้ามาแล้วก็ จี เอช ออกไป ตรงนี้ถ้า พี เอช มากกว่า จี เอช ระบบก็สามารถรันไปได้เรื่อยๆ แล้วเขาก็จะมีการโปรโมทโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ พี เอช มากกว่า จี เอช แต่ถ้าเมื่อไหร่ ระบบมีปัญหาอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าขาดความมั่นใจในระบบก็อาจจะทำให้ระบบเกิดปัญหาได้ ตรงนี้เราก็ต้องใช้เงินที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้ แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือน เพราะว่า หนึ่ง เดือนถ้าเราทำ เอ็ม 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 Extra เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราได้ทราบกฎ ได้ทราบข้อปฏิบัติอะไรพวกนี้แล้ว เราก็ มาคุยกันถึงเรื่อง พี เอช จี เอช กันดีกว่า ตอนนี้ครับ พี เอช เขาจะมีการ พี เอช ขึ้นกี่วันมีคนถามเข้ามาเยอะ แต่ตรงเนี้ยผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าขึ้นกี่วัน เพราะว่า ในแต่ละช่วงระบบจะคิดให้ไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะกันคนจับทางกันคนหาผลประโยชน์จากช่วงเวลาตรงนี้ครับ แต่โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งจนถึงสิบห้าวัน บางครั้งระบบต้องการที่จะเช็คคุณว่าคุณนะพร้อมที่จะโอนเงินจริงหรือเปล่า คุณใช้เงินเหลือใช้จริงหรือเปล่า ระบบจะให้รายชื่อขึ้นมาวันแรกเลยครับ แต่ หลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็ เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่จะขึ้นมาเป็นวันแรก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ สิบ วันอัพ หรือว่า แปด วัน เก้า วัน สิบ วัน อะไรประมาณนี้ครับ โดยประมาณ หลังจากที่ คุณได้ทราบเกี่ยวกับการ พี เอช ไปแล้วก็เข้ามาสู่ในเรื่องการหลังจากที่เรา พี เอช ไปเสร็จ พี เอช เนี่ยก็คือการที่เรากดว่าเออเราจะ provide help ก็คือให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่ ถ้าเรากดหนึ่ง request ก็หมายความว่า สมมุติว่าเรากด ห้าร้อย เหรียญ หนึ่งครั้ง เราก็ต้องโอนให้ให้จบอ่ะเราสามารถกด พี เอช ซ้อนกันได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการกด หนึ่งพัน เหรียญสามรอบเงี้ยครับ เราก็กด หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ คุณสามารถกด พี เอช ซ้อนกันได้ แต่ตราบตราบใดที่ พี เอช ของคุณน่ะยังไม่จบกระบวนการทั้งหมด คุณจะไม่สามารถกด จี เอช ออกมาได้ นั่นหมายความว่า หนึ่งพัน เหรียญแรกต้องจบก่อน หนึ่งพัน เหรียญที่สองก็ต้องจบ หนึ่งพัน เหรียญที่สามก็ต้องจบ ถึงคุณจะสามารถ get help ออกมาได้ครับ มันก็เหมือนกับคุณกดก้อนเดียว อะไรประมาณนั้นครับ ต่อมาก็เข้าสู่ด้วยขั้นตอนของการ พี เอช ขั้นตอนของการ พี เอช นะครับ เราก็จะกด เข้าไปเลยกดไปปุ๊บ ติ๊กถูก แล้วเราก็อันนี้มันเป็นประมาณว่าฉันได้อ่าน คำเตือนแล้วนะ ฉันเข้าใจดีถึงความเสี่ยง ฉันตัดสินใจที่จะเป็นสมาชิกของ เอ็ม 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 ตรงนี้ก็กดติ๊กถูกถ้าเรา เห็นด้วย หรือว่าเรา ยอมรับในสิ่งที่เขาพูดมาเราก็ติ๊กถูกได้เลยครับ แล้วเราก็กด next กด next ไปปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส ดอลลาร์อยู่แล้ว เลือกเลือกได้แค่อันเดียว กระเป๋า Bitcoin ให้เลือกอันบนทุกคนนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นด้วยว่าให้เลือกอันบน ต่อมาก็ next ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ deposit เราต้องการฝากเท่าไหร่ ตอนนี้ผมต้องการฝากที่ หกพัน เหรียญ ก็กด เลือกที่ หกพัน เหรียญ เสร็จปุ๊บก็กด select ต่อมาก็ หกพัน เหรียญ แล้วก็กด get help อันนี้ก็เป็นประมาณว่า get bonus สำหรับการสมัครครั้งแรก อันนี้จะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเรากดตั้งแต่ ห้าสิบ เหรียญ อันนี้มันกดต่ำสุดของเพจได้ที่ สิบ เหรียญจนถึง หนึ่งหมื่น เหรียญเลยครับ ถ้าเรากดที่ ห้าสิบ เหรียญจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญจะได้โบนัสการสมัครครั้งแรกอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญ ถ้าเรากดที่ ห้าร้อย เหรียญขึ้นไปจนถึง สามพัน เหรียญ เราจะได้โบนัสการสมัครครั้งแรกที่ ห้าสิบ เหรียญ ถ้าเรากดตั้งแต่ สามพัน เหรียญขึ้นไป เราจะได้โบนัสการสมัครครั้งแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญ เสร็จปุ๊บหลังจากที่เรากดเด็กไปว่าเรารับโบนัสแล้วเรากด next เลยครับ เราก็ก็จะขึ้นหน้านี้ว่าเป็นการ confirm นะว่าคุณจะกด หกพัน เหรียญจริง ก็ฝากเข้าไป หกพัน เหรียญกด next ครับ แล้วมันก็จะขึ้น request มาอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้ละ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรา พี เอช ไปแล้วครับ เราก็เข้าไปดูที่ Marvel Marvel ก็จะโชว์ขึ้นครับว่าเงินฝากตรงเนี้ยคุณฝากไปที่ หกพัน เหรียญ จริงๆมันต้องขึ้นมาว่าได้โบนัส หนึ่งร้อย เหรียญโดยแต่บางครั้งโบนัสก็อาจจะไม่ขึ้น หรือบางครั้งก็อาจจะตามมาในภายหลังนี่ก็เป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือหลังจากที่เราเข้าไปกด พี เอช เรียบร้อย คุณก็จะมีสิทธิ์ที่ในการทำ เอ็ม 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 Extra โดยปกติแล้วครับ ถ้าคุณฝากเงินไว้กันกับ เอ็ม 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 Global ตรงนี้ เอ็ม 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 Global จะให้คุณอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน นั่นหมายความว่า หนึ่ง เดือนคุณจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตรงนี้เป็นโปรแกรมที่มาเพิ่มโบนัสให้กันกับคุณคือ เอ็ม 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 Extra ถ้าคุณทำ เอ็ม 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 Extra คุณจะได้เพิ่มอีกวันหนึ่ง สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ หนึ่ง วันโบนัสของคุณจะเพิ่มที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคุณฝากไว้ หนึ่ง เดือน คุณจะมีโบนัสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Extra ที่จะที่คุณเลือกทำ ถ้าคุณต้องการเลือกที่อันไหน คุณก็แค่กด Start ไป คุณก็ดูว่าอันไหนที่ที่สามารถที่จะทำได้ อย่างอันที่พอทำทำได้ง่ายสุดก็จะเป็น Facebook รองลงมาก็จะเป็น YouTube เสร็จก็ Pinterest นี่แหละครับ ตรงนี้ก็ลองเลือกดูได้เลยครับ หลังจากที่กด Start เสร็จปุ๊บมันก็จะมี step บอกให้เราเรียบร้อย ตรงนี้ วันนี้ใน part ที่สามผมก็จะพูดเท่านี้แหละครับ แล้วเดี๋ยว มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่เพจได้ครับ ขอบคุณครับ ลืมไปครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ multiple account หรืออะไรพวกนี้ครับ ผมขอเลยครับว่าขอให้ทุกคนนะปฏิบัติตามกฎ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ตรงเนี้ยคือต่อให้ คุณเป็น member ธรรมดา หรือว่าคุณจะผ่านการอบรมมาแล้วก็ตาม ช่องทางที่คุณจะใช้ในการติดต่อแก้ไขปัญหาก็คือทาง support ทางเดียวเลยครับ ก็คือตรงเนี้ยพอเรามีปัญหาอะไร เราก็คลิกเข้าไปที่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมี ticket บอกให้เราว่าเออคุณมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร คุณกด create ออกมาเสร็จปุ๊บก็จะมี topic ต่างๆ topic ต่างๆ ก็จะมีมีบอกหมดนะครับว่าเออคุณปัญหาอะไร แต่ถ้าปัญหาคุณไม่มีอยู่ข้างบนนี้ คุณก็กด other question แล้วคุณก็ส่งเรื่องไป ตรงเนี้ยทาง support เขาตอบเร็วครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาทาง support เขาก็ต้องส่งให้ทาง ซี แอล โอ ของ Global อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับ System ที่เกิดโดย System เองอะตรงเนี้ยเดี๋ยวพวกผมที่เป็น Manager ก็จะช่วยประสานให้กันกับทางฝั่ง Global แต่ถ้าเป็นเรื่องพวกการบล็อกอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะ strict มากครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ขอให้ enjoy กันกับ เอ็ม เอ็ม Global ครับ ขอบคุณครับ